เดี๋ยวเอาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสาม
สบายดี
สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องนิต้า
แม่น้องนิต้า
มาทุกคน สบายดีเด้อสาวหน่อย
เอา
ประโยชน์สบายดีเด้อ
สบายดีจ้า
สวัสดีใจ
มื้อนี้เฮามีแขกรับเชิญเนาะ
ซับปูน่าโอ้
เยอ
วันนี้เขามาเป็
มีแขกรับ
ะ
นแขกแขกฮับ
เชิญ
แคบ
เชิดของกระดอนเนาะวันนี้ทุกคน
เฮาสิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้ให้สปูน่าเฮ็ด
ซับปูน่า
ใช่แหละอันนั้นเด้
ใส่ยัง
น้ำ
แกงหน่อไม้
น้ำ
จะนอยต่ำอันไหนก็ตี
โอ้
เออ อันนั้นหันเขาว่าตัดอีกหน่อยนึง
แกงหน่อไม้ก่อนเนาะ
มา
เอาบอกในที่สบายดีในที่
สบายดี ก็เป็นบุญบุญขนาด
นี่ให้หน่อย
มื้อนี้ทุกคน
ตัดให้ก็ได้เอ้า
อ่า แม่น้องนิต้าเพิ่นได้เฮ็ดสิเฮ็ดแกงหน่อไม้สู่ซับปูนากับซะหน่อยกินเนาะเนื่องในโอกาสแบบว่าเฮาบ่ได้เห็นกัน
เอ้า เออ
วาเลนไทน์
สามเดือนอุ้ยบ่แม่น
เออบ่จะหน่อยเนาะ
สามเดือนเราบ่ได้เห็นกันเนาะ
แม่นแต่พุ่น
เฮ้
แต
แม่น
่
โอ้ย
แต่ปีใหม่พุ่น
แขกรับเชิญหลายขนาด
แขกไร
เออ
คลิปนี้ก็สิเป็นบุญๆแน่เด้อพี่น้องเพราะว่า
แม่น
บ่ได้เห็นกันโดนหั้นนะก็เป็นแบบตื่นเต้นดีใจแน่หั้นนะจักสิเว้าไว้มันเว้าบ่ออก
โอ้ยเว้อตื่น
เย
โอ้ย
เต้นดีใจ
อะ
โอ้ย
ตำเลยมัน
ข่อยหายแล้วซู
แม่นตำเลย
หมาแต่คน
ตำเบิดเลยบอก
แม่ตำ
ไปตำเมืองที่เรา
โอ้คุณเหาะจะได้อรอน โอ้ยสิหายนะ
โอ้ยสิให้
โอ้ย
บ่ต้องเมื่อเด้อมื้อนี้เด้อ
โอเค
ไปตำเป็นหมอ
สิผัดเยอะน่าอย่างนี้นะ
นอนน้ำข่อย
บ่
เยอะ
เนาะ
เออเฮาบ่ได้ซื้อตัวนั้นเนาะ ตัวเขาอันนั้นแล้ว
บอ สุดก่อนหันซื้อแล้วแล้วมันเขาบดหันน่ะแล้วมันบ่แซ่บ
โอ้มันก็เป็นแบบบ่แซ่บเนาะมาตำ
โอ้ย
เอากระเบื้องใส่น้ำมันจะตำไง
เอาเอง
ถ้าตำตำเองมันยังเสียมั่ง
เยอะสปูน่าเรางามเนาะ
แม่น ตอนนั้นบ่แซ่บ
เอากระเบื้องใส่น้อยหนึ่งก็ได้
มื้อนี้สิให้สปูน่าบ่แกง
แม่น
เยอะ กินฝีมือพี่ปูนาปูใจ
เขาว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บเขาว่าเพิ่นเปิดร้านเด้เพิ่นเคย
เพราะว่าห้างเพิ่น
เพิ่นเปิดหาด
เปิดร้าน
เจ๊งเลย
เก่งกันแล้ว
ได้สวย
ร้านเพิ่นกำลังเจ๊งอะนะ
นิ่มให้แล้วนะ
โคกใหญ่ก็มี
เอา
บ่เอา
อะอธิบายนำเด้อว่าเฮ็ดจังไดหั่นนะ
ว่ากันแล้วกัน อ่า
มื้อนี้เฮาก็สิแกงใส่กระดูกหมูนำเนาะพี่น้องใส่กระดูก
แม่น
กะลู
หมู
ใส่กะลู
ใส่กระดูก
เด็กลูกหมูบ่เดี๋ยวเด้อ
กระดูก แล้วแหละ
เดวเดว
เจ๊นางจะตำมาเนาะ
ตามเพราะว่า EP ก่อนของเพิ่นนั่นมัน
มันบ่สะใจ
มันบ่สะใจนะก็เลย
เดี๋ยวเด้อ
เครื่องอันประกอบเฮาก็สิมีอัน
เลี้ยวออกไป
มันก็หนีบบ่ละ
เห็ดหูหนูแล้วก็บักบวบแล้วก็ยอดบักบวบแล้วก็บักอื้อแล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือผักกะแยงเนาะพี่น้องตัวนี้ลงถ่าย
นี่นี่จะนี่จะสิ
เจ้าเมื่อย
ดิต้องขาดบ่ได้โดยตัวนี้ไปะเดี๋ยวเฮาตำยานางก่อนพี่น้อง
มันเมื่อยเอื้อย
มันก็ยากมาก
ทายยากเลยบ่เนี่ย
เจอกันแล้ว
อ่ะ
ตอนนี้น้ำยานางกำลังไหลเอาแล้วจ้ากำลังสิขันน้ำยานางให้เพิ่น
คักได้น้ำยานางตัวนี้
แหมมันสดเนาะ
เพราะว่าเราตำเองเด้
มานั่งนั่งสิเขากล่องเท่าดิ
คันเราซื้อหั่นข้าวปั้นบ่คัก
สบายดีกล่อง
แม่น
เจะน้อยเจะน้อยน้อยสิพาดินอันนั้น
ก็ต้องหมอเลยนะเนาะ
แม่นต้องใส่เด้อ
ดินละเด้อเอา
เอาต่อ
งานมากับเอา
เอาตัวนี้ตองเลยเนาะ
ดินมาบุญเป่ามาสนะดีเอาบุญเป่าสนะดีก็เฮายังดินเนาะมาพี่มาพี่
เนาะ ตองรูด
ถ้าเราจ้างหมอได้ยังไง
มามาจ้าแม่
ได้แล้วเปล่า
มันก็ได้การอ่ะตอนนี้เฮากำลังสิตองยานางเนาะพี่น้อง
ต้องเว้าไม่จังได้ยิน
เขาเบื่อ
ตอนนี้กำลังตองยานางนี่สีมันงามงาม
อืม
ไปก่อนแล้วฮะ
อืมคือชาเขียวสตาร์ป่ะ คือดีติ
แซ่บๆโดดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นแบบมิดๆเนาะ
แซ่บแล้วใส่อันนั้นน้ำหมูนี่มีอันน่ะอันนี้อิหยังลืมเลย
กระดูกหม
เออ กระดูกหมูอืมกินข้าวกินอาหารกินข้าวเละ
ู
มันได้สิกินบ่
ที่กินข้าวแลงกันเนาะแกงหน่อไม้
แมน
ที่จริงค่ะถ้าต้องแกงยามเที่ยงด้วยยามเพลนะพี่น้องมันจึงแซ่บกินตอนเพลอืม
ขอยส่วนหลายมีแต่แกงตะแลงนะ
เห็นบ่
อืม
ถ้าว่าเนาะอันนี้เนาะมันหอม
เพราะน้องต้องเอาน้ำใส่อีกเนาะ
อืม
เออพอแหละ
แม่น
ฮะเปิด
ตามข้าวเบื่อนี่ดิ
พอแล้ว
แก๊สได้เลยเพื่อให้เดี๋ยวละคนก่อน
เบิ่ง
ค้าซอยกัน
เปิดได้บอกเปิดก็ได้นี่
แม่นสลิงมาเปิดแก๊สให้ข้อยแหน่
พอเปิดบ่เป็น
ข้อยเปิดบ่ได้
อู้ ป้าเดสิเป็นแม่ครัว
เออ
นี่
จะเปิดเก่ง
เอาตำข้าวเบื่อ
อันนี้ต่ำล่าง
โอ้สีคือมัน
ใส่บัดนี้
ไปออกไปเลย
สะเลย
แม่นสีงามงามแม่งวะ
หนักหน้อยหนึงยับมายับมา
คือไหวจังสิ
ได้แล้วอู้เข็มเบ้ออกมังหยาดจิบ เอาแล้ว
ญาติ
โอ้ย
ญาติก็ยังมีส่วนร่วมนะสญาตินี่
ใส่นี่นำบ่
แมนใส่ก็ได้
ใส่บ่
อืม
ซอยใส่น้อยหนึง
เฮาสิใส่ตอนใดนี่
ตอนบัด
เอออะได้เลย
บัดถ้าเอาอันนั้นลงกระโหลกกระดูกหมูลงหนนามันจังบ่ค่ะ
เอ
อื้อ
อ
ก็แล้วซะแม่กับเบื่อใส่ลายไม่สิถึงโผ
ลูกพี่ก็นี่เหรอ
น่าคอยตำให้
มาพริกใส่เลย
เรียกไป
โอ้ย
โอ้มือตามกัน
เป็นระวุ่นกันอยู่เนาะพี่น้อง
มันคนซอยกันหลายหั่นนะ
คือสิแซ่บอยู่เนาะมื้อนี้เนาะคือสิผ่านคือสิรอดอยู่มื้อนี้โอ้ย
เป็นตาแซ่บได้
ใส่ใส่หอมน้ำบ่ใส่หอมมาจุ่ม
แม่นโอ้ใส่นี่ก็ได้เนาะ
ใส่ก็ต้องซอยเลยแหล้วเนาะ
ใส่นี่บ่
แม่นบ่แม่นบ่เจสูตร
บ่ใส่หม้อ
แต่แล้วแต่ผู้มากเลย
เจว่าจังได
ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้แล้วแต่
ข้อยว่าใส่
ใส่ขอใส่แซ่บ
ว่า
ใส่
ใส่ตำเนาะในตำ
อยากกับมีส่วนร่วมเนาะอีห่า
หยาด
บ่ตำก็ได้แม่แบบเอาลงหม้อเลย
แม่นบ่
อืมขอเฮ็ดจังซั่น
อืมโอเค
ใส่จักสองหัวกับพ่อบางคนก็บ่ใส่
มื้อนี้คะแนนบ่ล่มปานใด
อืม
มันแล้วแต่นะสูตรสูตรไผสูตรมัน
อื้อตก
หลักๆก็คือปลาแดกเป็นนัวเนาะ
ผู้ที่ผู้ที่ตักสองเทื่อเนาะ
แม่นพอดีกินนะส่ำนี้
เออ บ่แกงแกงหลายก็บ่แซ่บ
แกงหลายก็บ่แซ่บ
สิบ่ได้คิดฮอดว่ะ
โอ้หมอสดไว้เนาะ
อืม
สิได้ซื้อบัมแก๊สใหม่
แดกแล้วบ่แม่
เพราะอะไรทำนี้เนาะ
แล้ว
บ่แล
อืม
แล้วก็
เยอะ
บ่ขอยสิปิดบักชีกล้อใส่
เบื่อโลก
ตอนนี้เราก็
เฮียแก๊สใส่ขึ้น
เอายานางลงแล้วก็เอาข้าวเบื่อลงเนาะพี่น้องข้าวปูนาก็เว้านี่ส
จ้า
ิ
ตอนนี้กำลังจะเอาขับเบื่อเรื่องแล้วจ้า
นี่จ้า
ปูนาเราเป็นแม่ค้าเด้
เป็นแม่ค้าแม่ค้าเก่าว่าหรือแม่ค้าใหม่
นี่ค่ะไม้เกา
มื้อหน้าสิให้เพิ่นตำส้มตัวเพิ่นถนัด
แม่น
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมามื้อนี้
กดจันเขาเบื่อมันติด
กระดูกหมูเราต้องใส่เลยบ่
ก็ได้มันเหลือดีบาทหนึง
อ
ให้หมอฟดก่อน
ืม
อืม
ใส่อีกว่าน้ำค่ะ
เติมหนา
เด้น้ำ
อีกก็ได้นะนะ
เออน้ำมันหน่อย
ผู้อยากใจจดใจจอเนาะ
เบิ่งขนาดเนาะ
แซ่บมื้อนี้พี่น้องเอ้ยซับปูนะเราแกงให้กิน
คือมันสะเลย
เฮิงแล้วก็บ่ได้กินแซ่บๆอืม
เพิ่มลงมาเอาออกเพิ่มลงมาหนึ่งเซ ตอนนี้กำลังจะเอาหมูลงแล้วจ้า
โอเค
ไอ้โซ่ละซื้อรถอืมเท่าไหรเนาะ สาวปลายพัน
ไปกัน
จะมันยังโคตรมันจะกันเอาไม้ใส่เนาะ
แม่น
เอานี่ลบนี่เลยนี่ดิ
จะได้มาหอม
แม่มันจึงรับข้าว
ใส่เบิร์ดนี่บ่
อืม
ที่จังรับ
อ่าเป็นตาเสพเนาะขนาดบ่ทันแล้วเลยนี่
หิวเขาวเนาะ
อืมบ่ได้ถือเขาวมาเว้ย
มื้อนี้มีคนงามมา
กินอยู่นี่เด้อบ้าเฮาไปกินอยู่ในเหือ
กินอยู่นี่
มาแกงให้กินได้มื้อนี้
กินนี่เนาะ
อืม
ก็ต้องเป็นขั้นตอนขั้นตอนไป
อืมคันเจ๊ขาวมาก็เจ๊
แกงหน่อไม้
พกเข้าสมัยเนาะเอาไปใส่มาใส่กันได้มาเก็บ
ขาวแหละ แม่นไอ้หมดแดงเขาบ่เอาเงินอันนั้นโอนนะ ตอนนั้นบ่ทันได้เอาเงินสด
อืม
เลยแกะแล้วอืมแกะละ
อืม
อ่า
นี่นี่แซ่บอีหลีนี่
มันให้จะแก้ให้อีกค่ะ
ยังอันนี้เด้
อืม
เติมน้ำจังหน่อยบ่
เอาใส่น้ำอีกก่อนมันจะแขนซ้ำอันนี้มันอันนี้
อืม
ไอ้เขาเบื่อหลายคน
อืม
อืม
อืมรีบมาใส่
พอดี เออ
เยอะ
หมดแล้วเดี๋ยวเราจะกินอีก
อายุไทยก็ใส่นั่นนั่นตะข่ายเฮาบ่ใส่เนาะ
อืมใส่นี่บ่
ใส่บ่
บ่ใส่หรอกใส่แต่หอมน่ะ
บ่บ้านเฮาบ้านเฮาบ่เห็นใส่นะ
แม่นบ้านเฮาบ่ใส่
ตะกล่องไทยคือแบบอู้ฟัง คือบ่อยากได้ขนาด
อ่าแต่แซ่บ
เดี๋ยวเขากินอันนี้ถา
โอ้ย
เป็นถุงเต็นทา
ไอ้นัวมัน
อืม
ฮะ
อันนี้บเอาลง
จักหน่อยนะให้มันเหลือตัวในก่อนจะส่ง
ใช่ ขันแยง
เฮาเติมน้ำมันก็ยากจนน้ำมันฟด
แต่แต่มันหัวแล้วก็มันเปื่อยยาก
เสียดายแต่มันตัวใหญ่เนาะ
เอาหัวเพชรเอาแยงเลย
อืม
มีคนกินหัวใส่หมกหัวป่ะ
คอยนี่กิน
กินได้
ไปกินกูเทือกับมะอื้อ
มักอื้อหันกินอยู่ แต่หมักบวบบ่มัก
กินกว่า
เขากินคือกันหมกบวบ
บ่มัก
เออของมันบ่กินเลย
อืม
มาบวกมากิน แต่กระดูกหมูนี่
กินเบิดก่อน
แล้ว
อืมกระดูกหมูแห้งแสบ
คะแนนสันบ่หยาดกัน
อืมเพราะว่าต่างคนต่างกิน
พอแต่กินอยู่
แม่
อืม
แกงมือนั้นไอ้ต้มมันจางมันเป็นหยังก่อน
ปรุงเลยปรุงเลย
มันคือออม
จางเกลือมันก็บ่ใส่
ย่างก็ย่าง
ใส่แต่ปลาแดกคันใส่แต่ปลาแดก
เออ
น้องใหม่ก็มันจืด
นี่
มันก็สิเป็นแบบ
คักนะ
มันเสียบ่ให้นัวแม่น
มันเป็นเจแลไปอยู่
เออเขาต้องใส่เกลือนะ
ปลาแดกบ่
มันเหลือก่อนเนาะ
ขนาดปลาแดกเข้มแล้วก็ยังเถียงอยู่เอาเขาก็ใส่เกลือนั่นแต่ว่า
แม่นปลาแดกอันนี้
ใส่แกงหน่อไม้สิทาหนวดแต่ปลาแหลกบ่ได้อีก
มันบ่ได้ใส่แต่ปลาแดกมันก็เป็นมันมันบ่เข้มหั้นนะ
โต
มันเป็นจืดไปซื่อ
โอ้ยตอนกูอยู่ค่ายไปหาเยื่องเขียดพอได้มันไปกับกูบ่ได้พอโต
หมูเพิ่นได้บอกให้เพิ่นว่า เป็นทหารอ่าหว่านแหก็บ่เป็นอีหยังก็เฮ็ดอีหยังก็บ่เป็น
ลอยน้ำกูขึ้นมา
เออลอยน้ำก็บ่เป็น
แล้วน่ะมันเป็นไว้ตัว
อืม
เฮ้ยแต่กูไปหาไปหา
คุณโตบักสูง มันแฮกับว่าเป็น
เลาะเนี่ยกบเนี่ยเขียดพอได้ปิ้ง
นี่นะ
ทหารกับทหารดอกกันเนาะ
ไปกับกูมันนั่นก็ไปเจียพอได้พ่อโตมา
อันนี้น้ำบังเนาะ
แม่น
ปรุงเลยไหม
ปรุงได้บ่
เออปรุงเลยไอ้มัน
ตอนนี้กำลังสิใส่ปลาแดกเนาะจ้า
เด้อเพิ่นกำลังสิปรุงจ้า
น้ำปลาแดกมันเขามาหน่อไม้แซ่บ
ไปเลยนะส่งไปเลยนะ
อิหยัง
ทรงมีตัดเล็บ
เก็บท้องมาแล้วมัน
เอาวันหน้าเหมือนหรอวะ
แม่น
อืม
ไปเอารถมาครับ
เกลือนิดนึงเนาะ
เกลืออืม
เกลือจากนี้
เมื่อเว้าคือไก่นี่
เกลือนี่เฮ็ดกินนี่ขาดบ่ได้นะ
ต้องใส่หน่อยหนึงเนาะ
แม่น
แม่น
แต่มันมี เค็มเกลือเค็มปลาแดกมันต่างกัน
เฮาบ่ได้ใส่อันนั้นเนาะน้ำตาลแบบเจี๊ยขาวเนาะ
อืม
อืม
สีขาว
ตอนตบลืมใส่ใส่แล้วน้ำมัน
ที่จริงก็ใส่น้อยหนึงก็ได้
ใส่หน่อยหนึง
เอาเอาให้วันได้
ผงนัว
มันบ่มีแต่บ่หนังหนังหนัง
มากหลายอยู่บ่นี่
หลายข้อยมัก
เยอะ
โอ้
มักหลายอยู่บ่อีแหละ
สีน้ำตัวแกงหน่อไม้
อืม
แบบนี้อีก
อันนั้นมันบ่แม่นแต่มันมืดนะมันมันเป็นอันนั้น
ออมบ่
มันมันใส่บ่แล้วแกงออกใส่
อ่า
มันมันใส่ขี้ใบมันนำ
บ่
มันก็เหนียวอีก
บ่
ใบมันเด้ใบเขาบดเอาแบบนี้ มันต้องบ่ได้ ต้องมันหลุดลงไปนำ
โอ้
และน้ำน้ำกับใบหาเวลาตองออกมาน้ำจะใสเลย
น้ำก็บ่ได้ยินบ่ได้แบบ
บ่เป็นน้ำยานางเลยนะ
บ่เป็นน้ำยานางบ่ได้ยินกินยานางอิหยัง
เดี๋ยวนี้เขาแบบ เขาไปซื้อเอาหาบ่บ่ไปตะกินนะยานางนะมันมัน
แม่นตำเอาเขาเขาบ่เอายานางสดเขาเอาใบอันนั้นใบบักบวบแล้วก็มีใบอันหนึ่งมาปั่นใส่
อื มโอ้ย
ใบใบเป็นงวด
บ่
แม่น
เข้ามาเฮ็ดยานะ
มันบ่สดปานใด
อืม
เบิ่ง
เขาบดเอามึงเถอะอะ
แม่น
บดมามันหมุนบดแล้วน้ำมันได้ออกแค่บดแบบนี้
โอ้เอาแนวอื่นป่นเนาะ
แม่นแต่ว่ามันได้สีเขียวเนาะเขียวแบบเขียวแบบ
แม่น
อืม
เขียวแบบแห้งอะนะแม่นดำๆซับ
ดำนะ
แม่น
อืม
ข้อยย้านบ่นัวเอาใส่อีกหน่อยหนึ่ง
อ่าทุกคนนะ
เดี๋ยวเราบ่ได้เฮ็ดเผ็ดเนาะเราบ่ได้ตำบักพริกใส่
ใจแล้ว
เออบริ
หลาย
ก็อย่า
เหตุเฮ็ด
วอเตอร์กับไอ้เจี๊ยกจัดให้นะสารนั่งห้อยนะ
ก็ดีแล้ว
จัดให้
ตอนนี้ไก่ชิสุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็คือ
แม่น
ตั้งใจโดนไปกู
สุก
ผักกะแยง
ผักกะแยงลง
แล้ว โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
เอ้ยน้ำไม้
ว้า
เฮ็ดขายก็ได้เด้นี่
น้อยน้อยเสียดายเนาะ
เนาะ
ถ้าได้น้ำไม้อีกถ้วยหนึ่งใส่
เอ้าเราเคยเปิดห่านดิ
อืม
จะน้อยให้โพดอีกประมาณอีกจักหน่อย
ไปทานสอบแป้ง
ซิมแล้วเมื่อกี้นี่แซ่บแซ่บ
น้ำกิน
นัวอยู่แม่นบ่
แม่นนัวอยู่รสชาติที่ตามหา
นัว เยอะ
วันก่อนวันก่อน
ไม่ได้กินอย่างนี้
ซีมเอาว่า
รสชาติที่บ่ตามหา
เลยพี่น้อง
ซีมหน้ามันเด้อ
เยอะ
เออเห็ดก้อน
เด้อ
เย้
ไม่ใส่ได้เดินอยู่บ่บังแก๊สนี่
แล้วน่าจะกินหมอ
รุ่น
ก็เฮิงอยู่
มันมันเบิดเราไปเปลี่ยนแต่ว่าเนาะเราถอดออกมาอืม
เด้หาถอดออกซื่อ
ถอดออกเลย
คือเอาเช่าเช่าพันบ่
ก็น้อยมันมีหมูด
เช่าหาบ่
บอก
มันขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้สี่บังหาแสนปลาย
ๆอืม
สี่อันนะประมาณแสนสามแสนสี่
มันมีสี่สมองมีสามอัน
สามอันนี้อันสุดท้ายเด้นี่
สามบัง
สามบังนะ
บังสุดท้าย
เปลี่ยนเที่ยวหนึ่งเท่าไรก็ดอน แข็งบ่
สามบังนะแสนป้ายนะ
สามบังแสนไป
มันตกอยู่บังหนึ่งประมาณ
บังหนึ่งกระดนอยู่
ตะกี้น้องซื้อบังหนึ่ง
บังหนึ่งประมาณสี่สิบพันสี่สิบห้าสิบ
มันก็โอเคได้พอมัน
ไม่ค่อย
สะสะดวกเนาะไปนั่นไปนี่เนาะ
แมน
ตะกี้น้องซื้อบังหนึ่งเท่าเจ็ดพัน
มาพกผ้าไป
อืม
ถ้าสมมติว่าแสนสาว
ย้ายถ่ายอยู่สเรามาเนาะ
เดี๋ยวนี้มันขึ้นเลย
เอาลงเลยเนาะพักกันแยกเนาะ
แมนสุกแล้วลงเลย
แล้วก็
ระบอ
ปิดเลยบอกแบบนี้
เปื่อยระบบัวบักเบียบ
ฮักซีบบัดนี้ฮักก็กินหน่อยหนึง
อันนั้นเปื่อยระบอ
มันอื้อบ่
ผักขะเหนียวขะแยงไปยังเขาต้องบอกแน่เนาะบักบงบักบวบบักพริกบักผ้าเขาว่าเอ้า
อืม ซีบเออใส่เลย
ฮะ
ใบยาบ่จะได้
เออเมื่อกี้นี่ลืมขามแอวตอนตอนซีบ
เออ
เอาที่ใหม่บ่ลงได้เลยนี่
เออเอาลงเลย
ขั้นตอนสุดท้ายจ้
นี่ทีเล็กทุกคน
อ่าขั้นตอนสุดท้าย
า
นี่ตัวนี้ลงคือว่ารสชาตินี่แซ่บขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
แมนเมื่อเมื่อกี้นี่มันเป็นแบบ
เอ้ามา
พักในแย่งกระจาย
โอ
โอ๊ย
เนาะ
้ย
อ้า
ล่มล่มล่มบ่
บ่บ่รู้มันสั่งใจไรขนาด
อ้าวมันจะตั้งใจ
โอ้ยบัดนี้มึงหลบเองมึง
ทุบขนาดนั้นเลยก็ได้
มวนอีกเลยฮะ
เด้อ
หอมแน่เนาะ
อีมันนี่กูก็จะเห็นนะนี่กูอยากจะเขาจะตีตาย
ใหญ่หรือว่ามันนี่
เรียบร้อยแล้ว
ตายเขาตี
อ้าว
เขาตี
โอ้ย
บ่ได้ออก
อ้าว
เขาตีนาโบสถ์ไว้อยู่
คลิปค่ะ
อ
อืมได้
เขาตี
ี
พอละ
ตายอยู่นะโบ
ตีเลยกระถิ่น
อยู่หน้าโบสถ์
ตีแล้วก็บอมันไปนะแบบตี
โอ้ย
มันตัวใหญ่มันบ่
มันเจ็บมันแน่มันตายอยู่ข้างหลัง
หัวมันก็ดังนี่นี่
ใหญ่แล้ว
กระซ้ำบักเปิงแล้วเนาะ
มันสมักเปิง
บอใหญ่ก็บอกใหญ่กว่านี้โต
ว่าเนาะ
บ่
มันยาว
ว่าตัวใด
บ่ซ้ำบ่เปิงเออผู้
อืม
ว่านี่บ่
ใดบอกตัวนั้น
เออ เอาขึ้นทั้งเอาขึ้นเทิง
สีดำนั่น
มันสีดำ
ซ้ำ
ซ้ำบ่
บ่เสื้อมันใหญ่กว่า
เออ
หน่อยกว่าหน่อย
ตอนนั้นน่ะ
ได้แล้ว
เออเดี๋ยวนะจ้า
มันก็ซ้ำกันไอ้น้องก็
แล้วแล้ว
ซีมมาเด้อบัดนี้
บอกเปิง
ทำได้แต่มันตัวนี้มันเปิงมันใหญ่
ตัก
ที่ตอบ
ตักใส่เลยเขาว่าตักใส่ถ้วยเลยแล้วเราก็กินน้ำกันหน้อยนึงก็
กว่า ตัวมันใหญ่กว่านะตัว ใหญ่กว่า
แล้วก็ไปกินกับข้าวโอะเนาะ
อืม แมนถ้าก็สิ
อ่า
ซีมอยู่ในก้อนบอก
มอยู่นี่
ชิม
ใส่
แมน
แม่นกินอยู่นี่
นี่เลยบอก
แมน
ก่อน
นี่มันไหลเขาเลยเนาะพอ
มันบ่เป็นเกมนะมัน
ให้สมมาพาขวนสำนึงกับปีด
บ่มีเกม
เสียเงินสี่บาท
ของอัดเท่
นี่เหรอ
เออ
ครบ
สุกแหละ
สิเออสิเว่าให้ฟังว่าโอกระไดบ่วะโอคลิป
เดี๋ยว
บอกหยัง
ฮะเออบ่บ่เป็นหยังดอกเนาะ
ดังกล้อง
ยันเกาะไง
ดีอ้ามันมีเกมตัวนี้ เอออ่าอ่าจะได้เกม
อันนี้ว่าปลาหล่อนคำนะ
ป้าแบบนี้จังเวียนแกงหน่อไม้
แม่น
นี่
แกงหน่อไม้เอ๊ะ
เอาบุกโตมาเบิ่ง
กินเนี่ย
เกียมบวงเด้อ
เอาจะกินหรอ
มาเลยบอ
เกียบได้
มา
ก็นอนสำเนาะ
เอิดแล้วเดตี้ไอซีเอิดเนี่ยมาเบิ่งแกงหน่อไม้
จะไปใต้อยู่คนนี้เนาะ
โตโตกินกันไหมโต
เอาซีมก่อนเด้อ
บ่นะตักเออทำนี่ก็ได้เนาะ
โอเค
เออจะได้เข้าไปตักเข้าไปกินอยู่ในเฮือน
พา
มาเสร็จแล้วมาสิ
กินมาอื้อมากมาอื้อ
จะมามาพี่จะมาพี่เอา กินก่อนโลดจ้ะห่อนบ่นี่
มาแม่
หอดอยู่นะ
เอ้ย
เอามากินข้าวน้ำกันได้อ
อืม
จับคู่กันนี่ให้มันคือกันนี่
อาย
บริแพงเลย
หนึ่ง หนึ่งสอง
อันนี้มันมันจะ
ค่ะอันจอง
อืม
หมอนี่บ่
มั่วอยู่วะล่ะ
มันตายมันหน่อย
อืม
อืม
ตัวหนึ่งดิกูก็มีอันหนึ่งเขาไปเห็ด
อืม
แหละ
มาทุกคนสิก่อนเด้อ
เอาซิมน้ำรสชาติที่ตามหา
บ่ เขาบ่ห่วย
เบิ้ง โทรเอิญไอโตมาเบิ่งแกงหน่อไม้
อืม นัวเติบ
เฮ้ยตัวอยู่ในเพื่อนอยู่
ไอโตไอโตมาเบิ่งแกงหน่อไม้
มาซิม
บอกมาเบิ่ง
ก็จะเตะถิ่นของมันจะไม่มีใครกินขนาดบักบิลลี่นักเลงกินเข่าวเลยฮะมันยังบ่กิน
ขอบ้านว่าเอาหน่อยหนึ่งก็ขายขายเนาะ
เพราะว่าพอดีล่ะ
ก็นี่แหละ
จะเป็นไข่จะเป็นวัด
มันเป็นวัดเด
นิต้าแสบบ่นิต้า
อืม
อืม
ใส่มามาเบิ่งบอกกันนะ
เนี่ย
เสียบหลาย
โอ้ยมือจับหนัง ของเจ้า
แซ่บมากเลย
มันมีสิ่งมีหยังนำหนนะมันนัวมันแสบ
อร่อยเลย อืม
โอ้โหเพชรเพชรอันนี้อันนี้ไม่พัฒนาไว้เลย
อืม
มีแต่ที่กูสิ
หมดกระโดดแต่กระโดดตัวไหนดิ
คุณคุณ เนี่ยเคินมันคุ้นๆครับเนาะ
มึงก็สิโดดเกมให้เจ้า
ผู้ผู้เดียวอะอีก
ตำเอาเองยานางแกงบัดหนาจื้อไม่ต้องไปซื้อ
เอาโดดตัวนี้ก็ได้เอา โดดเลยมึงก็โดดให้
ไปกินอยู่ในเฮือนจังไหน
ซื้อมันไปกินจะได้อยู่ในคุกบ่
แบบนี้
อืม
ได้มีโอกาสกินเลย
ใส่ข้าวเจ้าเนาะ
เอาเขาว่าเข้ามา
อืม
หุง
หับแหละ
เพราะว่าผักกระแยงนี่มันเป็นผักกระแยงใหม่เนี่ยมันก็เลยหอมครับเนาะหอมได้ที่
ข้าวนะครับ แม่น
อืม
ห้องน้องอีกเอ้า
ผักกระแยงมันเหมือนผักกระแยงแห้งนะ
เดินสลัด เอ้ยมันจะหน่อย
เอา
อืม
สมมาพาขวดได้ปะนี่ปิดคลิปเลยเลย
ป้า
เอาจ้าปิดคลิปเนาะตากล่องสิไปแหละ
คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้นะฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้ช่องแม่น้องนิต้าในเด้อบ๊ายบาย
เออมันได้ดิ
อ๋อดาน้ำ
ด่านำ
มันน่าปิดนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไว้
ฝากทุกคนมึงโฆษณาให้แม่น้องนิตาในเด้อ
บาย
บ๊ายบาย